สำหรับเทอร์โบ Ford และ Mazda BT50 Pro นะฮะ หากลูกค้าเทอร์โบที่ติดมากับรถเกิดความเสียหาย ทางเรานะฮะ SQD เราก็อยากจะแนะนำให้เป็นลักษณะเทอร์โบแท้นะฮะ เทอร์โบลูกที่ 2 เพราะว่ารถ Ford เนี่ยจะเป็นรถที่มีน้ำหนักของตัวรถเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็อาจจะเครื่องยนต์ของตระกูล Ford เนี่ยอาจจะต้องใช้สมรรถนะค่อนข้างสูง หากถ้าเราไปใส่เทอร์โบที่ไม่ใช่เทอร์โบแท้หรือเป็นเทอร์โบทดแทนเนี่ยก็อาจจะมีความเสียหาย หรืออาจจะใช้กำลังได้ไม่เต็มประสิทธิภาพสำหรับเทอร์โบแท้ของ Ford 2.2 และ Mazda BT50 Pro ตัวเนี้ยทาง SQD เราได้เอามาจำหน่ายทั้งเซตแบบนี้นะฮะในราคาก็ 23,000 บาท เป็นราคาที่ไม่ได้สูงแล้ว แล้วก็ได้ไปทั้งชุดทั้งมอเตอร์ทั้งเทอร์โบหากคุณลูกค้าท่านไหนเนี่ยเทอร์โบไม่ได้เสียเสียแต่มอเตอร์นะครับเราก็มีมอเตอร์แยกจำหน่ายนะฮะเป็นมอเตอร์แท้แบบนี้นะฮะมอเตอร์แท้เนี่ยบริษัทเทล่าเป็นผู้ผลิตนะฮะแล้วก็จะมีโลโก้ของ Garrett ใหม่แท้สเต็ปมอเตอร์ในราคา 8,000 บาทครับแต่ถ้าถึงระยะที่ควรจะต้องเปลี่ยนทั้งเทอร์โบและมอเตอร์เนี่ยซื้อไปทั้งชุดแบบนี้ก็จะคุ้มกว่าครับได้ไปทั้งเซตในราคา 23,000 บาท แล้วก็ของแท้เนี่ยก็จะมีเรื่องของ 1 ชุดเนี่ยก็จะมีเรื่องของประเก็นแท้เนี่ยก็จะแถมไปอยู่ในกล่องนะฮะของแท้จะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเป็นกล่อง Garrett เป็นแบรนด์ผู้ผลิตให้กับเทอร์โบแท้ให้กับ Ford และ Mazda นะครับ Garrett เรามีราคาสำหรับอู่และร้านค้าแจ้งสถานที่และชื่ออู่มาเรามีส่วนลดให้ 10% นะครับสำหรับอู่และร้านค้า หากเปลี่ยนเทอร์โบทดแทนเนี่ยในเรื่องของ Ford เนี่ยมันอาจจะมีอายุการใช้งานที่ไม่ได้ทนครับ และวันนี้ก็เทอร์โบแท้สำหรับรถรุ่นนี้เรามาจำหน่ายให้แล้วในราคาที่ไม่แพงและก็เข้าถึงได้สำหรับ Ford และ Mazda ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ